บอกได้เลยว่า King of Cheese ของเราด้วยซ้ำไป
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ขนาดนั้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมเว็บไซต์ Thai Franchise Center นะครับ หรือว่าติดตามผ่าน YouTube Channel Thai Franchise Center นะครับ ผมอยู่ในส่วนของงาน ที เอฟ บี โอ ปี สองพันยี่สิบ มาสะดุดตาที่บูธธุรกิจแฟรนไชส์อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ เป็นโมมิซุเฮ้าส์นะครับ ซึ่งเขาทำธุรกิจแฟรนไชส์มาไม่ถึง สอง ปี แต่ขยายได้ถึง สามสิบ สาขา วันนี้โอกาสดีผมเจอกับเจ้าของแฟรนไชส์คุณพราวสามสิบ
ได้
สาขาเนี่ยยังไม่รวมสาขาในต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ สามสิบ สาขานี้เราเพิ่งเปิดมาประมาณปีครึ่งได้นะคะ
ในไทยเฉพาะในไทยอ่า
ในไทยค่ะแล้วตอนนี้เราเซ็น เอ็ม โอ ยู กับประเทศสปปลาว
ว้าว
ไป สาม สาขาแล้ว จุดกำเนิดเริ่มต้นด้วยความที่พาวเคยทำธุรกิจร้านกาแฟมาก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ
พาวก็เลยอยากจะพัฒนาตัวชาควบคู่กับกาแฟไปด้วย
อืม
ก็เลยเกิดเป็นโมมิซุเฮ้าส์มาถึงปัจจุบันนี้
อืม อ่า เราเน้นชาชีสเป็น signature เลย
ใช่ bubble ที่เราพัฒนาสูตรด้วยของเราเอง ซึ่งเป็นขนาดมินิของเรานะคะ
ครับ
แล้วเราก็นมสด แล้วก็เป็นชีสที่เรานำเข้าพัฒนาสูตรด้วยทางสูตรของโมมิซุเฮ้าส์เอง
อืม
บอกได้เลยว่า King of Cheese ของเราด้วยซ้ำไป
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ขนาดนั้นเลยนะครับ
เพราะว่ายอดขายของตัวฮอกไกโดชีสเบิร์นเป็นตัว the best ของของเรานะคะ
อืม ครับ
ลูกค้าที่มาทานจะ
ครับ
ขอซื้อแฟรนไชส์เลยทีเดียว
เพราะเกิดจากเมนูยอดฮิตอันนี้แหละ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทราบมาว่าในส่วนของแฟรนไชส์โมมิซุเฮ้าส์เนี่ยมีรูปแบบการลงทุนที่หลากหลายใช่ไหมฮะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะปรับยืดหยุ่นกับผู้ลงทุนด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
โมเดลเริ่มต้นที่นี่ราคาเท่าไหร่ครับผม
เริ่มต้นที่ราคาที่ สามแสน บาทค่ะเราก็จะมีรูปแบบหลายขนาดไซส์
อืม ครับ
เราสามารถดีไซน์ตามพื้นที่นั้นได้ค่ะ เรามีพนักงานที่ให้ความสนับสนุนส่งเสริมในการขายทุกรูปแบบค่ะ Market Group ของเราที่เป็น Customer เราอะค่ะ สามารถทานได้หลากหลาย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเด็กซึ่งเราจะมีเมนูที่สำหรับเฉพาะของเด็กนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่เป็นชาชีสชาผลไม้ สามารถเลือกเลือกทานได้หลากหลายเมนูค่ะ
อืม
สาขาแรกนะคะ อย่างที่พาวเคยเปิดมา เปิดมาได้ประมาณ สี่ เดือน ก็สามารถคืนทุนได้ภายในสี่
อืม อืม อืม
เดือนนะคะ ทำเลของเราที่วางไว้นะคะ เราก็สามารถเปิดพื้นที่ที่ชุมชุมชนหรือว่าเป็นพื้นที่หน้ามหาลัยอย่างเงี้ยได้ค่ะ
โอเค ขอให้มี traffic คนเดินผ่านไปผ่านมาเย่อะๆ
ใช ใช่
ใช่ไหมฮะ
ผู้ที่มาร่วมลงทุนนะคะ เข้ามาศึกษาฝึกอบรมกับเราได้เลย ถ้ามาในผ่านทาง Franchise เนี่ยนะคะก็มีส่วนลดให้นะในงานนี้นะคะ
ครับ
อยู่ที่ สองแสน บาทค่ะ ค่าแฟรนไชส์
ว้าว แนะนำให้โทรเข้ามาทางนี้
แนะนำให้โทรใช่ค่ะ แล้วเราจะมี offer ให้ทางพี่เขาเลยค่ะ
อ่าขอบพระคุณมากเลยครับคุณพาว
เป็นไงคะ อยากฝากกับนักลงทุนทุกๆท่านนะคะ ที่จะเข้ามาร่วมลงทุนฝากโมมิซุเฮ้าส์ว่า
อืม
ด้วยความตั้งใจของเราที่จะทำคุณภาพออกมาดี
ครับ
ราคาเข้าถึงได้ สิ่งที่เราคัดสรรวัตถุดิบที่ที่มีคุณภาพ เพื่อตอบโจทย์คุณลูกค้าทุกๆวัยนะคะ
อืม ถ้าคุณภาพผ่าน ทำเลดี มีแบรนด์ ผมว่าเติบโตแน่นอนนะครับ วันนี้ผมและคุณพาว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ